Test test
Check one check
เอ้าผู้โดยสารหายไปไหนหมดอ่ะ
น่าจะ late
อ้าวทางนี้
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว เป็นแอร์สนใจ
อยากดูดีนะเป็นไงล่ะเดี๋ยวขึ้นมาเลยเนี่ย น่ารักนะน่ารัก
เอาเดี๋ยวก่อน
ยังไง
ก่อนอื่นสวัสดีก่อน หนึ่ง สอง สาม
กิ้งกลับด้วยเออเลิศเลิศกิ้งอีกเออ
แป๊บหนึ่งลุกลุกให้ได้ก่อนใจเย็น
แกมันไม่สมฐานะเราเลยอะ
โอ้
ไม่แต่ว่าแต่งตัวงี้แบบอ้าว แหมใครให้ใส่สูงขนาดนี้ล่ะ
โอ้แฟชั่น
ไม่แต่แต่ว่าตอนแต่งตัวเสร็จอะ
ใช่
ข้างหลังบอกว่านึกว่ามาขายประกัน
ก่อนอื่นเราสวัสดีทักทายลูกเรือก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับลูกเรือทุกท่านนะคะ เข้าสู่สายการบินเอ่อมาเลดี้แอร์ไลน์ไทยดูมาลีนะคะ
กันซีนเวอร์ กันซีนเวอร์ยังพูดไม่เสร็จเลย
น้อยอ่ะ
กันซีนอ่ะ
ไม่เป็นไรมีภาษาอังกฤษแนะนำเพื่อนเรา inter fan Thank you โอเค
Welcome to
นะ
พร้อมไหม
พร้อมเร็วเกินยังไม่ได้เล่นอะไรเลยอ่ะ
ฮะ อืมณช่วงเวลาตอนเข้าเลย
เข้าเลยจบ
เข้าเลยแบบไวๆ
ใช่
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ไปไปไป
ขอเชิญท่านชมการแสดง จากร้านไดรองเลือดโรเดดูมันดี
ดีดีดี
ได้ณบัดนี้
He meets me all the time. He makes me the world. He gives me Gucci bag and he gives me the name. I can feel because of you. I don't care if you talking to me. You are my real love.
ขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้โอนให้ฟ้าได้ไหมไม่อยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ และด้วยหัวใจ ให้ด้วยสักดอยากขอบคุณฟ้าที่นำฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดีคือพ่อคนนี้ จะเป็นเด็กดีตอบแทนที่ฟ้ารักพ่อ ไม่ชูแต่แต่ที่หัวใจลายที่ฟ้าให้พ่อรักที่ไม่ได้หลอกแต่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อย
ภูเก็ตเชียงใหม่ชอบ
ฟ้ารักพ่อ
พ่อครับ ลูกกระเป๋าครับ
ทิ้งกระเป๋าแล้วลูก โอ้โห พอลากระเป๋าให้ด้วยพอกระเป๋าให้ฟ้าด้วยค่ะ โอ้โห ฟ้าสวยมาก เป็นไงล่ะเจมส์ ลากลากลาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวจริงเหรอ
ก็ผมเป็นป่า ป่าก็ผมหรือเปล่า
โอ้ยแป๊บนึงเมื่อกี้บ่นอะไรนะมีมีอะไรนะเขามีสูตรไม่มีสูตรเอาเสื้อผมใส่ไหม
ค่อยเสียจะถามเจ้าอีกครั้งว่า
ว้าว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 
ทำไมชุดคอย
ค่อยค่อย
สี่คนบ่ได้เปลี่ยนเหมือนพวกเจ้า
พวกเจ้าสี่คนให้ป๋าพอ
โอ้
ไหนลองพูดตาม ป่าชอบชอบ
ป๋าชอบชอบ inner มันไม่ได้ไม่ได้เหรอ
inner ยังไงป่าชอบชอบ ไหนลองสิ พร้อมกัน
ป๋าชอบชอบ ว่าไปเป็นแอร์ดีกว่า
เดี๋ยวนะหายไปไหนคนหนึ่งนะ
ฮะ
นั่นสิหายไปไหนคนหนึ่ง
ใครนะ
เขารู้ไหมว่าเขาต้องตอนออกมา
เขารู้ไหมว่าเขารู้ไหมว่าเขายังเป็นเจนหนึ่งอยู่ เขารู้เนี่ย
เออ
งั้นงั้น
เขาต้องออกมาด้วยไม่ใช่เหรอ
โชค
อยากให้โชคเข้าข้างจังเลยตอนนี้
โอ้ย
แต่โชคยังไม่มาเลย
อยากให้โชคเข้าข้าง
ไม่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 
ตอนนี้โชค
ไม่เล่นเต้นเลยไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
แต่ว่าโชคยังไม่มานะตอนนี้
โอเคยังไม่มายังไม่มาโชคไม่มาไม่เป็นไร
เลยไหม
ได้เลยไหมเดี๋ยวโชคตามเราขึ้นมาอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
บอกเลยบอกเลยนะครับในวันนี้
ว่า
แก๊งดูมันดีของเรามีอะไรให้สนุกสนุก ตั้งเยอะมากมายบอกเลยครบรสและครบ feeling แน่นอนใช่ไหม
ใช่ ใช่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  พูดปกติดีกว่า ใช่อุ้ยนี่ยังไม่หมดเท่านี้
ครับ
เราจะมาหมดแค่นี้ได้อย่างไร เรายังเหลืออีกมากมายก่ายกองมีตั้งแต่สร้อยแหวนเงินทองนาฬิกาเพชรพลอยรถโอ้โหมีตัวก็มีไม่ห้ามกันหน่อยเหรอเนี่ยหนักเกิน จริงๆแล้ว
ครับ
เรายังมีอีกหนึ่งอย่าง
หนึ่งอย่าง
ที่บอกว่า go inter ยาดองเราจะไป go inter แต่เราจะไม่มีทางลืมรากเหง้าของพวกเรา เพลงของความเป็นไทยของพวกเรา เพลงนี้แหละ
อ่ะเคยแล้วใครไม่เอานะ
เอาตามไทม์ไลน์โอเคเฮ้ย นี่บอกเลยว่าเพลงสุดท้ายของพวกเราเนี่ย มันต้องสนุกแน่นอน มันต้องมันกว่าที่ผ่านมา มันต้อง
มันต้องตกเวทีแหละดูท่า
เออ มันรอมันรอมันต้องรอ
มันจะยิ่งใหญ่แน่ๆแต่ถ้าอย่างนั้นเรามาจัดการที่ Impact ทั้งที เราจะให้ทุกคนนั่งนิ่งๆได้อย่างไร
ถูกต้อง
ฉะนั้นแล้วทุกคนต้อง
ยืนขึ้นเลย
ลุกมา
สามซ้าย
ลุกมา
ขวาด้วยครับผม ด้านหลัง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 ตรงกลางด้านสองด้านสามด้วยลุกมาเลย
ลุกมาเหรอ เยี่ยม
อ่ะ เรามาเริ่มงานเรากันเลยดีกว่า
ทุกคนพร้อมแล้วทุกคนพร้อมแล้วแล้วเราพร้อมไหม
พร้อม
อ่ะเริ่มยังไงนะ
นี่นี่กับมือกับมือ
อ๋อใช่มาทุกคนนะพร้อมประจำที่
แล้วพี่ติดกำแพงอะไรแบบเนี้ย แพงมาก
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
โอ้ยสักที
ให้ชิวาวา
ว่า
ว่าแล้ว เขาบอกว่าเป็นไงฮะชอบไหม ถ้าชอบขอเสียงปรบมือหน่อยเร็ว
ว่าจอยมาก จอย ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณครับ
มืดมา
ไอ้